สวัสดีครับ TT Unboxing มาเลยครับ เจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับสำหรับเรื่องราวการ Unbox แนะนำสินค้าใหม่ของทาง TT Thermaltake ครับ วันนี้ผมมีเคสรุ่นหนึ่งที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เป็นเคสไซส์เล็กไซส์มินิครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเปิดตัวเมื่อตอนมกราคมที่ผ่านมาครับนะฮะและพร้อมวางจำหน่ายในเมืองไทยแล้วครับ กับเคสที่ชื่อรุ่นว่า TR100 ตัวนี้ครับ สำหรับ TR100 ครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายเนี่ยหรือออกมาวางจำหน่ายแล้วเนี่ย4สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีหลักเลยคือสีขาวที่เป็น Snow Edition นะครับแบบนี้ แล้วก็จะมีสีดำนะครับ สีที่เป็น Matcha Green รวมไปถึงสี Hydrangea Blue นะครับ ดีไซน์รูปแบบต่างๆ เหมือนกันหมดเลยแตกต่างกันที่สีอ่ะทีนี้ดีไซน์จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลยครับ สำหรับดีไซน์ของตัว TR100 นะครับ ซึ่งด้วยความที่ตัวนี้เป็นเคสไซส์เล็กที่เป็น Mini ITX นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรองรับเมนบอร์ดฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบไซส์เล็กนะแต่จะมีอย่างหนึ่งที่สามารถใส่เป็นไซส์ใหญ่ได้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมเริ่มที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย อย่างที่บอกไปว่ามันมีทั้งหมด 4 สีนะครับ ผมหยิบสีที่เป็น Hydrangea Blue เนี่ยมาแนะนำให้ดูนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเลยว่าฮาร์ดแวร์หรือฟังก์ชันดีไซน์ต่างๆ เหมือนกันหมดเลยแตกต่างกันที่สีนะครับ ผมเริ่มที่ดีไซน์ด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ ซึ่งจะมีช่องระบายอากาศเป็นตะแกรงรังผึ้งเล็กๆนะฮะเพื่อความถ่ายเทของอากาศอะไรต่างๆนะฮะด้านบนก็จะมี plate เอาไว้ ซึ่งตรงนี้จะมีoptional เสริมที่คุณสามารถซื้อจอ LCD มาติดได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างลงมาครับ ก็จะเป็นพวก I/O port นะฮะมีปุ่ม power เปิดปิด ปุ่ม reset switch นะครับ 3.5 ที่เป็น audio jack แบบ combo นะครับ ทั้งหูฟังทั้งไมค์เสียบได้หมดเลย แล้วก็รวมไปถึง USB 3.0 2 พอร์ตที่เป็น Type A นะฮะ Type C ก็มีมาให้ครับ เป็น USB 3.2 Gen 2 ซึ่ง speed ตรง Type C ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 กิกครับ ด้านข้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝาปิดนะฮะ เป็นฝั่งขวาของตัวเครื่อง แล้วก็จะมีตะแกรงรังผึ้งด้านในมีฟิลเตอร์ ซึ่งสามารถเปิดออกได้แบบง่ายๆ นี่แบบนี้ เพราะว่ามันจะเป็นแม่เหล็กแบบ magnet ติดตั้ง นะครับ ด้านหลังครับ ก็จะเป็นในส่วนที่เป็น I/O port นะครับ นี่ของเมนบอร์ดจะอยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้ แล้วก็จะมี expansion slot นะฮะให้มาทั้งหมดเนี่ย3ช่องด้วยกัน นั่นหมายว่ากราฟิกการ์ดเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยสามารถติดตั้งได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะฮะนี่เปิดฝาแบบง่ายๆ เหมือนกัน นี่ฮะแล้วก็ดึงออก ก็จะเป็นจุดติดตั้งฮาร์ดแวร์ด้านใน แล้วก็จะมีกล่องอุปกรณ์bundle มาให้ 1 กล่อง 1 เซต นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นฝาตะแกรงรังผึ้ง ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของพัดลม AIO ต่างๆ ซึ่งสามารถถอดออกได้นะครับ ยกออกได้แบบง่ายๆครับ อันนี้เป็นดีไซน์ภายนอกอ่ะด้านในเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับด้านในนะครับ จุดติดตั้งฮาร์ดแวร์เมนบอร์ดการ์ดจอต่างๆเนี่ยด้วยความที่เป็นเคสขนาด Mini ITX ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเขาจะแบ่งจุดการติดตั้งต่างๆเนี่ยออกเป็น 2 ส่วน ผมเรียกตรงกลางเนี่ยว่าเป็น partition แล้วกัน คือซึ่งมี partition กั้นตรงกลางนะครับ จุดติดตั้งเมนบอร์ด power supply นะฮะจะอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเราหันหน้าเข้าหาเครื่องเนี่ยเมนบอร์ดจะอยู่ฝั่งขวา ซึ่งตรงนี้ จะเป็นจุดติดตั้งเมนบอร์ด ซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับแค่ไซส์ที่เป็น Mini ITX เท่านั้นนะครับ แล้วก็ expansion slot ออกด้านนี้ ฝั่งนี้จะเป็นจุดติดตั้ง power supply ซึ่งตัวนี้รองรับ power supply ที่เป็นขนาด SFX หรือ small form factor เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีสาย AC ที่เขาร้อยมาให้แล้วติดตั้งมาให้แล้ว เพราะว่าเนื่องจาก power supply เนี่ยอยู่ด้านในของเคส ถ้าเรามีสาย AC ของ power ก็สามารถเสียบเชื่อมต่อด้านหลังนี้ได้เลยนะฮะ ก็จะเป็น 2 จุดตรงนี้ จุดติดตั้ง CPU cooler ตัวนี้ถ้าเป็นซิงค์ลมเนี่ยส่วนสูงตามสเปคเขากำหนดมาที่ 68มิลลิเมตรหรือประมาณ 6 เซน เพราะนั้นต้องเป็นไซส์เล็กๆ เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ติดตั้ง AIO ได้ผมแนะนำเป็น AIO ครับนะฮะ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นฝั่งซ้ายของตัวเครื่อง ซึ่งจะเป็นจุดติดตั้งการ์ดจอหรือกราฟิกการ์ดนะฮะบริเวณนี้ ก็เป็นติดตั้งแบบแนวตั้งเลย เพราะว่า expansion slot เนี่ยให้มา 3 ช่องตรงนี้ นั่นหมายความว่าการ์ดใหญ่ๆ ที่กินพื้นที่ 2 สล็อตครึ่งหรือ 3 สล็อตเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้ นะครับ ข้อดีของบริเวณนี้ครับ เคส TR 100เนี่ยเขาจะมีตัวล็อกการ์ดจอติดตั้งมาให้เลย แบบแนวตั้ง ซึ่งจะเป็นร่องมาให้3 3-4 ช่อง ก็สามารถเลือก ใช้ที่ลงล็อกกับการ์ดของตัวเอง แล้วมี Memory Foam ดัน backplate ด้านหลัง และสามารถสไลด์ครับ นะครับ วางในจุดที่เหมาะสมกับกราฟิกการ์ดได้นะฮะความยาวของกราฟิกการ์ดตรงนี้ นะฮะรองรับที่ 350มิลลิเมตรนั่นหมายความว่าการ์ดที่มีความยาว 35 เซนเนี่ยสามารถติดตั้งได้แบบสบายๆนะครับ ทีนี้ด้านบน บริเวณนี้ฮะคุณสามารถถอดเพจตรงนี้ออกมา ติดตั้งพัดลมหรือหม้อน้ำที่เป็น AIO นะครับ ตรงนี้ ได้สูงสุด 2 ตอนถ้าเป็น AIO Radiator นะครับ 240 280 ติดตั้งได้นะครับรวมไปถึงพัดลมถ้าเป็นขนาด 12 เซนจะได้ 2 ตัว 14 เซนก็จะได้ 2 ตัว นะครับ ก็สามารถติดตั้งด้านบนได้ แล้วก็ลากปั๊มน้ำต่างๆนะครับ มาที่ ตัวเมนบอร์ดได้นะครับ อันนี้จุดติดตั้งฮาร์ดแวร์ด้านใน เดี๋ยวติดตั้งแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงผมมีให้ดูครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ประกอบฮาร์ดแวร์ทุกอย่างนะฮะแล้วก็พร้อมใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะได้เห็นกันว่าประกอบฮาร์ดแวร์เข้าไปแล้วเนี่ยลักษณะท่าทางมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นกราฟิกการ์ดครับ เป็นการ์ดไซส์ใหญ่นะครับ ก็เป็นการ์ด RTX 4090 FE หรือ Founder Edition นะครับ ซึ่งขนาดความกว้างของการ์ดเนี่ยกินพื้นที่ทั้งหมด 3 สล็อตด้วยกัน พื้นที่ตรงนี้ 3 สล็อตเต็มๆพอดี วางติดตั้งแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้เท่ๆเลยครับ นี่หล่อมากครับการ์ด Founder Edition อันนี้เป็นฝั่งของกราฟิกการ์ด เราข้ามไปดูฝั่ง partition อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่ของเมนบอร์ดนะฮะ จะเป็นพื้นที่ของเมนบอร์ดอยู่ตรงนี้ เป็น ITX นะครับ เป็น Mini ITX แล้วก็ การติดตั้งชุดระบายความร้อนตัวนี้จะเป็น AIO ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเป็น All in One ซึ่งติดตั้งหม้อน้ำ2ตอนนี่ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็ลากสายนะฮะปั๊มอยู่ตรงนี้บล็อกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ของ power supply ที่เป็น SFX หรือ small form factor นะครับก็จะเห็นว่าชุดนี้จัดเต็ม เมนบอร์ด ITX นะฮะมีชุดน้ำ2ตอนการ์ด ที่เป็นตัว 4090 รวมไปถึง power supply ที่เป็น SFX ก็จะอยู่เต็มพอดีนะครับเวลาเราปิดฝาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่ แค่นี้เลย ทีนี้ในส่วนของอุปกรณ์ bundle ที่เขาให้มานะครับก็จะใส่กล่องกระดาษมาแบบนี้นะฮะนี่ในแต่ละกล่องก็จะตรงสีตรงรุ่นนะฮะเดี๋ยวเอาออกมาวางทีเดียวเลยว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ bundle เนี่ยผมว่า TR100 เนี่ยค่อนข้างจำเป็น นะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นถุงเซตนี้ซึ่งเขาจะมีตัวที่เป็น Front Panel Display นะครับที่สามารถเปลี่ยนได้แล้วคุณสามารถซื้อจอ LCD ใส่ในเพจนี้ได้ นะครับแล้วไปเปลี่ยนด้านหน้าได้เลยแล้วก็ด้านในถุงก็จะมีน็อตสกรูสายรัดนะครับ นี่ลำโพง button ยังมีอยู่นะฮะแล้วก็จะมีสายรัดสายไฟ นะครับแล้วก็จะเป็นตัว VGA clamp หรือที่ล็อกการ์ดจอ นะฮะให้มานี่ แล้วก็จะเป็นชุดคู่มือ installation guide และที่สำคัญเลยอันนี้ขาดไม่ได้ นะครับนั่นก็คือสาย riser card เขาให้มาความยาวอันนี้22เซนติเมตร220มิลลิเมตรซึ่งมันจะพอดีกับการใช้เคสตัวนี้ซึ่งมันจำเป็นนะครับเพราะว่าการติดตั้งเมนบอร์ดและการ์ดจอมันอยู่คนละฝั่งกันนะครับนี่คุณก็สามารถใช้ตัวนี้ติดตั้งแล้วก็ใส่การ์ดจอได้แบบสบายๆครับ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับเคสรุ่น TR100 ตัวนี้นะครับจริงๆต้องเล่าคอนเซปต์นิดนึงนะฮะ TR100 เนี่ยชื่อซีรีส์ของเขาคือมันมาจาก Travel ครับ TR เป็นไซส์มินิเคสนะครับสำหรับเดินทางได้พกพาได้นะครับคนที่เป็น Content Creator ที่ต้องออกกองนอกสถานที่นะครับ Production House ที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ PC เนี่ยนอกสถานที่เนี่ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็คนที่ชื่นชอบเคสไซส์มินิเนี่ยฝากด้วยครับสำหรับ TR100 นะฮะตอนนี้วางจำหน่ายแล้วนะครับ4สีด้วยกันนี่อยู่ตรงหน้าผมครบเลยไม่ว่าจะเป็นสีขาว Snow Edition นะครับสีดำสีเขียวที่เป็น Matcha Green รวมไปถึงสี Hydrangea Blue ของทาง TT Thermaltake ครับนะฮะใครที่สนใจครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศได้แล้ววันนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับ TR100 ครับวันนี้ผมลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ